สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวจานบักใหญ่พี่น้อง กินข้าวก็ยังวะติ ต้มยำปลาทูพี่น้องจ้า ต้มยำปลาทูสดจ้า มามามากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันจ้า ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง ต้มยำปลาทู มาจ้ะ โอ้ ข้าวคือเทหลายแท้เนาะค่ะ ก้างพี่น้องก้าง ข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ ต้มยำก็ใช้ได้พี่น้อง รสดี รสกำลังเหมาะเลย ใส่ข่าพี่น้องค่ะ กินข่ามา ข่าอ่อน แซ่บพี่น้อง ต้มยำปลาทู ถ้าเป็นต้มยำทุกอย่างก็แซ่บพี่น้อง มันเป็นบางเจ้านะ บางเจ้าก็แซ่บ บางเจ้าก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ แต่เจ้านี่ก็เฮ็ดแซ่บอยู่ มีก้างพี่น้องจ้า อย่าเผลอกินก้างไปเชียว พักเที่ยงพี่น้องกินข้าวยัง มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน หัวหอม หอมใหญ่ ได้ลงมื้อละคลิปพี่น้อง บ่ได้ลงหลายดอกมื้อละคลิป บางมื้อก็สองคลิป เพิ่นว่าคลิปอยู่รอบตัวเราพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่ได้ไปไสมาไสเราก็เอา ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย คลิปใช้ชีวิตประจำวันเรามาลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อจ้า ต้มโตพี่น้องก้างกะหลาย ซื้อเข้ามาพี่น้อง อาหารที่กิน มีแต่ซื้อ เทออกเต็มถ้วยเลยพี่น้อง มะเขือเทศจ้ะมา ที่แม่หมูบอก แม่หมูมักกินมะเขือเทศเนาะ ใส่อาหาร จะใส่ต้มหรือว่าจะใส่ส้มตำก็มักกินมะเขือเทศ หัวหอมก็จะเป็นหัวหอมแดง หรือหัวหอมอ่อนขาวเนาะ ก็แซ่บก็มักอยู่ได้ มาเด้อจ้ะ แซ่บหลายๆ เด้อ เพิ่นสิว่าบ่เอิ้นเด้อพี่น้อง โอ้ กินไปนำ ฮ้อนไปนำพี่น้องจ้ะ ฮ้อนหลายเหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตน ฮ้อนเนาะ พัดลมก็มีอยู่แต่บ่ได้เอามาเปิด อาหารเที่ยงจ้ะมื้อนี้เนาะ อาหารเที่ยงมาเลยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตากินเนี่ยเจ้านี่เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บหลาย ซื้อทุกมื้อ มาเด้อจ้า ผู้ใดพอได้กินข้าวเที่ยง มากินกับแม่หมูเด้อ ยกโตซดเลยพี่น้องจ๋า ยกโตลงมาเลย แซ่บๆ อากาศฮ้อนๆ มื้อนี้ อากาศฮ้อนคักพี่น้องจ๋า พัดลมก็เอาบ่อยู่ เอาพี่น้อง คลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณขอบคุณเด้อทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนหลายนี่ ฮ้อน ฮ้อนเหงื่อแตก <laughs> ขอบบุญขอบคุณที่มารับชมจ้า ฝากช่องแม่หมูเขื่อนลำปาวนำเด้อจ้าเด้อ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำแน่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกไม้ บ๊ายบายจ้า